ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 สิ่งมหัศจรรย์ของแมนยูที่ดลบันดาลโดยหลุยส์ฟานกัลอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่ม Subscribe อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้พวกเราหน่อยนะครับ ข้อแรกการยิงประตูที่ลดน้อยถอยลงแมนยูในยุคของน้าฟานกันต้องบอกได้เลยว่าแตกต่างจากยุคของท่านเซอร์อย่างหน้ามือเป็นหลังตีนซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่จะไม่พอใจมากที่สุดนั่นคือเป็นเรื่องของจำนวนประตูที่ดูต่ำต้อยคล้ายหอยมดเอาง่ายๆแค่ในสถิติการทำประตูของหลุยส์ฟานกันในซีซั่นนี้นับว่าเป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อตั้งขึ้นมาซึ่งสถิติสูงสุดของแมนยูที่เคยทำได้นั้นคือ97 เม็ดแต่แมนยูยุคนักการลั่นไปได้ทั้งหมดแค่49 ประตูดูไม่จืดแถมสถิติเพิ่มเติมที่น่ากุมขมับนั่นคือมีโอกาสยิงเพียง418 ครั้งตลอด38 นัดเป็นอันดับที่16 จาก 20 และการสร้างสรรค์การทำประตู301 ครั้งเป็นอันดับที่18 เกือบบ๊วยกันเลยทีเดียวเชียวแหละครับ ข้อ 2 แผนการเล่นแสนชวนง่วงหลายคนมีอาการหลับคาหน้าจอทีวีเมื่อได้ดูแมนยูเตะมนต์เสน่ห์อย่างในยุคท่านเซอร์นั้นหายไปเพราะหัวใจหลักของฟานกันนั่นคือครองบอลครองบอลแล้วก็ครองบอลครองจนยุครัตนโกสินทร์จะเสร็จสิ้นเข้าสู่ยุคใหม่เขาก็ยังครองบอลซึ่งจริงๆแล้วการครองบอลนั้นเป็นสิ่งที่ถูกเพราะทีมยักษ์ใหญ่ทั่วโลกอย่างบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกต่างใช้แผนนี้ได้อย่างดีเยี่ยมพรีเมียมสุดๆแต่สำหรับแผนการของฟานกันนั้นมันแตกต่างออกไปเพราะการครองบอลของพวกเขานั้นคือการส่งไปข้างหน้าแล้ววนกลับมาหน้าประตูซึ่งดูจากสถิติส่งคืนหลังทั้งหมด 3,107 ครั้งนั่งแท่นเป็นอันดับหนึ่งของลีกเลยแหละครับ ข้อ 3 การจัดตัวอันชวนตะลึงไม่รู้ว่าพวกเราเข้าถึงฟุตบอลไม่เท่าฟานกันหรือท่านหลุดโลกไปแล้วเพราะในฤดูกาลที่ผ่านมานี้ฟานกันได้ทดลองจับกองหน้ามาเล่นปีกจับปีกไปกองหน้าจับศูนย์หน้ามายืนกลางจับแบ็คไปเซนเตอร์จับเซนเตอร์ไปเตะมุมจับอาจารย์อย่างยืนแม่งทุกตำแหน่งนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ฟานกันได้บันดาลขึ้นมาในตลอดระยะเวลาทั้งหมด2 ปี ข้อ 4 เปอร์เซ็นต์การชนะอันต่ำเตี้ยเรียดินในยุคที่ผีแดงเฟื่องฟูเชิดหน้าชูตาฟุตบอลอังกฤษอยู่นั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักจะเป็นทีมที่เล่นเกมบุกสนุกเกมรุกสบายเกมรับหายห่วงหรือถ้าจะให้พูดหยาบๆไทยๆง่ายๆก็คือชนะมากกว่าแพ้แต่พอเปลี่ยนผ่านมาถึงยุคของหลุยส์ฟานกันเขาไม่เคยสร้างสกอร์อันน่าตื่นตาตื่นใจชนิดกด 4-0 5-0 ได้ติดๆกันเลยสักครั้งซึ่งสกอร์ยอดฮิตของแมนยูคือไม่ชนะเขา 1-0 ก็โดนเขา 0-1 แถมสถิติที่ฟานกันสร้างไว้ไม่ได้น่าภูมิใจเลยนั่นคือพาทีมไร้ชัยชนะนานที่สุดถึง 8 นัดเรียกร้องคำว่าไอสัตว์กันว่อนไปหมดสนาม ข้อ 5 การแก้เกมแบบพิลึกพิลั่นถ้าสมัยท่านเซอร์คุมเราจะเห็นว่าแมนยูโดนนำแล้วจะหมดเวลามันจะมีอะไรมาดลใจนักเตะให้สู้เพื่อผลงานที่ดีที่สุดเสมอและคืนชีพ comeback กลับมาได้หลายครั้งเพราะในยามที่พวกเขาโดนยิงประตูทีมจะวิ่งกว่าเดิมเติมเกมเร็วกว่าเดิมทำทุกทางเพื่อให้ได้ประตูชัยแต่ในยุคของหลุยส์ฟานกันเราจะได้เห็นสิ่งแปลกๆได้เสมอไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนตัวผู้เล่นดีออกแล้วเอากระจอกเข้าจนกลายเป็นวลีที่ฮิตในเวลาต่อมาหรือว่าจะเป็นการที่ทีมกำลังตามหลังแต่น้าแกโชว์เหนือด้วยการเปลี่ยนกองหลังลงไปแทนกองหน้าพาโลกตะลึงถามมึงคิดได้ยังไงกันวะครับ ข้อ 6 ขายนักเตะอันเป็นที่รักอาร์เซนเวนเกอร์ยังถึงกับงงในวันที่ฟานกันประกาศขาย RVP ให้ไปโลดแล่นที่อื่นและหลุยส์ฟานกันก็ได้เปลี่ยนแปลงทีมขายผู้เล่นหน้าเดิมชุดเดิมที่อยู่มาไม่ว่าจะเป็นฟานเพอร์ซี่ที่กล่าวไปมหาเทพแดนนี่เวลเบกอบังนานี่และถั่วน้อยชิชาริโตแถมทดแทนด้วยนักเตะราคาแพงอย่างอังเคลดิมาเรียถึงขนาดเป็นสถิติสโมสรแล้วก็อย่างที่เห็นแหละครับดิมาเรียเพลียได้ปีเดียวก็เลี้ยวไปที่ปารีสทันทีไม่รู้หนีอะไร ข้อ 7 สไตล์การเล่นอันแสนรัดกุมผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีแต่ข้อเสียเพราะ 1-6 ข้อที่ผ่านมานั้นเป็นเหรียญ2ด้านเมื่อมีแย่ก็ต้องมีดีซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของหลุยส์ฟานกัลนั้นมีความเด็ดขาดในแผงหลังที่ยอดเยี่ยมเมื่อในซีซั่นนี้แมนยูเสียประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งซึ่งสิ่งนี้หลายคนกังขาว่าไม่ได้มาเพราะฟานกัลแต่นั่นคือผลจากฝีมือความเหนียวเขี้ยวลากดินของมือกาวเคราแพะอย่างดาบิดเดเคอาแต่อย่างไรเสียผู้คนกลุ่มหนึ่งก็มองว่าส่วนหนึ่งที่เดเคอานั้นเก่งก็เป็นเพราะสไตล์การเล่นของฟานกัลเขานี่แหละ ข้อ 8 ให้โอกาสเยาวชนถึงแม้ฟานกันจะทำแสบหัวใจด้วยการขายนักเตะอันเป็นที่รักของแฟนๆออกไปแต่สิ่งที่ทดแทนกลับมานั่นคือการปั้นดินเป็นดาวเพราะแมนยูในยุคนี้เป็นยุคที่นักเตะโผล่หัวมาลืมตาจากอะคาเดมี่สโมสรกันเต็มไปหมดและทุกคนล้วนจะเป็นผลผลิตแสนอร่อยในอนาคตหากได้รับการฝึกฝนอย่างดีไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดที่สามารถแจ้งเกิดได้แบบช่วงข้ามคืนจนติดทีมชาติไปแล้วหรือแจ็คสันกับลินการ์ดที่ได้รับโอกาสอย่างสม่ำเสมอแถมด้วยนักเตะอายุน้อยราคาแพงอย่างมาซิยาวที่เข้ามากลบเสียงวิจารณ์ได้อย่างอยู่หมัดจัดว่ายอดเยี่ยมเลย ข้อ 9 ไม่เคยแพ้ลิเวอร์พูลในลีกแพ้ใครแพ้ได้แต่แพ้ลิเวอร์พูลไม่ได้นี่คือสิ่งที่แฟนบอลแมนยูทั่วโลกต่างคิดแบบนี้และฟานกัลก็เป็นผู้จัดการทีมที่เข้ามาทำให้แมนยูสามารถแพ้ได้ทุกทีมไม่เว้นแม้กระทั่ง MK ดอนที่อยู่ต่ำกว่าไป2ลีกแต่ถึงกระนั้นสิ่งที่แฟนๆแมนยูปลื้มมากคงหนีไม่พ้นสถิติที่ฟานกัลไม่เคยพาทีมแพ้หงแดงเลยในลีกตลอดระยะเวลาที่ทำงานแถมเป็นการชนะรวดไปถึง4นัดแต่นั่นก็มิได้นำพาเพราะว่าเมื่อทั้งสองมาเจอกันในบอลถ้วยยุโรปใบเล็กคำสาปเหล่านั้นใช้ไม่ได้เพราะแมนยูกับพ่ายหงตกรอบไปในที่สุด ข้อ 10 พาแมนยูคว้า FA คัพได้ในรอบ 12 ปี 200 กว่าล้านปอนด์นั่นคือเงินที่หลุยส์ฟานกันได้ถลุงไปในการทำทีมและไม่ประสบความสำเร็จในลีกซ้ำร้ายด้วยบอลยุโรปก็ไม่ได้ไปกับเขา แต่อย่างน้อยที่สุดหลุยส์ฟานกันก็ยังมีผลงานอันเป็นชิ้นเป็นอันนั่นคือการพาแมนยูชูถ้วยทัวร์นาเมนต์ FA คัพที่ห่างมือมามากกว่า 12 ปี และนี่นับเป็นการส่งท้ายของการทำงานระหว่างแมนยูและหลุยส์ฟานกันถึงจะกระท่อนกระแท่นมาตลอดแต่เชื่อว่าแฟนๆแมนยูและแฟนฟุตบอลทุกคนจะจดจำสิ่งที่เขาทำไว้ได้แน่นอนสำหรับคนนี้หลุยส์ฟานกัล และนี่คือขอบสนาม Top 10 หากดูและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตอนใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ